สูตรการทำปลากระพงแป๊ะซะน้ำบ๊วยรสกลมกล่อม ปลากระพงแป๊ะซะหรือปลากระพงนึ่งบ๊วย เป็นเมนูอาหารไทยจีนที่หอมอร่อย ครบรส เปรี้ยว เค็ม หวาน เผ็ดร้อนจากขิงและพริกไทย นิยมทำโดยการนึ่งปลา แล้วราดด้วยน้ำซุปบ๊วยดองร้อนๆ ที่จัดเสิร์ฟในหม้อไฟ ส่วนผสมหลักสำหรับ 3-4 ที่ ปลากระพง 1 ตัว ขนาดประมาณ 800 กรัม ผักกาดขาวเศษ1ส่วน2หัว หรือผักกะหล่ำปลีสำหรับรองก้นจานหรือหม้อไฟ ขิงอ่อน หั่นฝอย เศษ1ส่วน4ถึงเศษ1ส่วน2ถ้วยสำหรับโรยหน้าและใส่ในน้ำซุป ขึ้นฉ่าย 1-2 ต้น หั่นท่อนสำหรับใส่ในน้ำซุปและโรยหน้า พริกชี้ฟ้าแดง ซอย 1-2 เม็ดสำหรับโรยหน้า มันหมูแข็งเล็กน้อยสำหรับรองก้นจานหรือหม้อไฟ ไม่ใส่ก็ได้ ส่วนผสมน้ำซุปหรือน้ำราด น้ำซุปหรือน้ำเปล่า หรือน้ำซุปกระดูกไก่ 800 มิลลิลิตร ถึง 1 ลิตร บ๊วยดองเค็ม 3-4 ลูก ขยี้เอาเม็ดออก น้ำดองบ๊วยจากบ๊วยดอง 3 ช้อนโต๊ะ หรือน้ำบ๊วยเศษ1ส่วน2ถ้วย น้ำกระเทียมดอง 3 ช้อนโต๊ะ พร้อมเนื้อกระเทียมดอง ขิงซอยสำหรับใส่ในน้ำซุป ซีอิ๊วขาวหรือซอสฝาเขียว 3-5 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลกรวด 1-2 ช้อนชาหรือช้อนโต๊ะ ปรับตามรสชาติ พริกไทยขาวโขลกละเอียด 1 ช้อนชา ถ้าต้องการความเผ็ดร้อน เห็ดหอม 3 ดอก ถ้าต้องการ วิธีทำปลากระพงแป๊ะซะ 1. เตรียมปลา นำปลากระพงขอดเกล็ด ควักไส้ ล้างทำความสะอาด บั้งตามตัวปลา พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ 2. นึ่งปลา นำผักกาดขาวหรือกะหล่ำปลีหั่นท่อน มาวางรองก้นจานเปลว หรือหม้อไฟสำหรับเสิร์ฟ อาจวางมันหมูแข็งเล็กน้อย ทับบนผัก วางปลากระพงลงบนผัก นำไปนึ่งในน้ำเดือดด้วยไฟแรงประมาณ 15-20 นาที จนปลาสุก ระหว่างนึ่งให้ทำน้ำซุปหรือน้ำราด 3. ทำน้ำซุปหรือน้ำราด ใส่น้ำซุปหรือน้ำเปล่าลงในหม้อ ตั้งไฟให้เดือด ใส่บ๊วยดอง ขยี้เอาเม็ดออก น้ำดองบ๊วย น้ำกระเทียมดอง พร้อมเนื้อกระเทียมดอง ขิงซอยสำหรับใส่ในน้ำซุป ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหรือซอสฝาเขียว และน้ำตาลทราย คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ชิมรสชาติให้ออกรสเปรี้ยวนำ เค็ม หวานตามเล็กน้อย และมีกลิ่นหอมของบ๊วยและขิง ใส่ขึ้นฉ่ายหั่นท่อนลงไปต้มต่อสักพัก ปิดไฟ 4. จัดเสิร์ฟ เมื่อปลานึ่งสุกแล้วนำปลามาวางบนหม้อไฟที่รองด้วยเตา ตักน้ำซุปหรือน้ำราดที่ปรุงไว้มาราดบนตัวปลาให้ท่วม โรยหน้าด้วยขิงซอยที่เหลือ พริกชี้ฟ้าแดงซอย และขึ้นฉ่าย จุดไฟใต้หม้อไฟให้เดือดพล่าน รับประทานร้อนๆ การเสิร์ฟเพิ่มเติม บางสูตรจะทำน้ำจิ้มรสแซ่บ พริก กระเทียม น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาล กินคู่กัน หากน้ำราดยังไม่จัดจ้านพอ เมนูนี้เน้นการซดน้ำซุปที่หอมหวาน เปรี้ยว เค็ม และเนื้อปลาที่นุ่มนวลครับ อยากให้ช่องเราค้นหาสูตรปลากะพงนึ่งมะนาวเพิ่มเติมให้ไหมครับ